โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผมซีโร่เกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมเสียตังค์ให้กลายเป็นเกมฟรีนะครับ แอปนี้นะครับผม WeShare นี่แอปนี้ นี่ WeShare นะ ใส่ ยังเลือกไปที่ ซาฟาคารี ซาคารีแล้วคลิกที่สัตว์เยอะๆคือเอ้ยไม่ใช่ ซาคารีไปแล้ว แล้วก็ไปเขียนว่า WeShare โอเค เราก็คลิกไปเลย นี่ครับเราจะไม่ให้ดูว่าให้ดาวน์โหลดข้างบนนะครับข้างล่างไม่รู้นะครับผมไม่เคยดาวน์โหลดแทน แล้วมันจะเขียนขึ้นมาว่า ต้องการจะติดตั้งมีแชร์นะครับผม ติดตั้งเลย แต่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็นะครับผมก็แค่นี้แหละครับแต่จะมีบั๊กเด้งนะครับผม โอ้ผมก็เคยนะครับแต่ผมหันมาใช้ไอ้นี่ละ เนี่ยนะครับผม อันนี้มันเด้งนะพอเราจะเขียนนะครับผม โอ้โหเด้งเลยนะครับผมโอ้ยอันนี้ผมก็เลยหันมาโหลดในแทนดีกว่านะ นี่ครับแล้วก็รอมันโหลดให้เสร็จนะครับผม เนี่ยก็เสร็จก็แค่นี้นะครับผม ใครชอบกดไลค์นะครับ ใครชอบมากๆแบบมากๆแบบมากเวอร์ไปนะครับผม กด subscribe นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสับตะไคร้ให้กินทุย โอเค bye นะครับผม